ครับสวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ Brory นะครับ งานจีนนะ Brory ตัวนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ งานจีนนะครับต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ผมได้มาราคาถูกนะครับอยู่ที่600 บาทนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับของก๊อปมานะครับก็จะเป็นงานของ Legend Creation นะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นงานจีนนะฮะครับตัวนี้นะครับก็ได้มาจากใน Facebook นะครับนะตัวนี้นะครับได้มาจากใน Facebook ใน Lazada หรือว่าใน Shopee ขายอยู่750 บาทงานจีนนะของแท้ขายอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับก็ใครที่มีงบน้อยนะครับก็ลองเลือกทางนี้อีกทางหนึ่งนะครับตัวนี้กล่องอาจจะไม่สมบูรณ์หน่อยนะครับตัวนี้ นะครับก็ลองแกะเช็คแล้วนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ครับในกล่องนะครับด้านหลังก็จะมีรูปตัว ของ Brory นะครับ สวยงามนะ ทำมาสวยงามเลยนะครับ กล่องอาจจะมีริ้วมีรอยนะฮะ นะครับ ครับเดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับราคา600 บาทนี่ ก็ ลองดูครับว่า มันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ครับในส่วนของตัวหุ่นนะครับก็มีอุปกรณ์ที่เหมือนกับ ของแท้เลยนะฮะ มีมือนะครับแล้วก็หน้าที่เปลี่ยนนะครับมีอยู่แค่นี้นะครับ ตัวกล่องนะฮะ ข้างหลังกล่องก็ไม่ได้มีตัวล็อกอะไรนะครับนอกจากตัว ที่เป็นในส่วนของ พลาสติกนะครับในการล็อกนะครับ นี่ลองแกะดูแล้วละครับนะฮะเดี๋ยวเรามา แกะดูอุปกรณ์กันนะครับ ครับหุ่นนะครับน้ำหนักดีมากนะครับ น้ำหนักดีมากเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวยืนได้ไหมเนาะยืนได้ครับโอ้โห ยืนได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่แถมมานะครับก็จะมีหัวมีหน้า หน้าที่แบบไม่เห็นลูกตานะฮะ นะครับ ก็ทำมาดีนะโอ้โหเนียนกิ๊กเลยดูนะฮะดูใกล้ๆนะครับ ในส่วนของโหมด ยืนบึ้ง <laughs> หน้าบึ้งนะครับโหมดต่อไปนะครับ ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์นะฮะ ผมว่าสวยนะ สวยเลยนะครับ มือนะฮะ มือผมว่าเหมือนหุ่นที่ผม รีวิวมานะพวกทหารน่ะแต่ว่าการมือก็คล้ายๆกันนะครับ เฮ้ยผมว่าสวยนะ น่าเก็บน่าสะสมมากนะครับ มือแถมมานะครับ2คู่นะครับ มือแถมมา2คู่นะครับก็เหมือนกันนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นะ รายละเอียดโอเคเลยนะ ดูใกล้ๆ รายละเอียดโอเคนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นกันนะครับ ก่อนดูตัวหุ่นลืมไปวัดส่วนสูงก่อนครับ ส่วนสูงของหุ่นนะครับที่เขารีวิวกัน อยู่ประมาณ20กว่านะครับ ถึงผมเลยนะเอาถึงผมเลยนะครับอยู่ที่23เซนตัวนี้ สูงนะใหญ่นะ <laughs> คุ้มนะครับตัวนี้23เซนนะครับกลางแขน จัดเข้าตู้นะเผื่อสักเซน2เซนอยู่ที่16เซนนะครับกลางแขนอยู่ที่16เซนนะครับ ผมว่าคุ้มนะฮะนะครับในส่วนนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นขยับแข้งขยับขากัน นะครับตัวหุ่นนะครับเอาแขนก่อนเลย แขนสามารถ ยกได้ นะครับ ดูกล้ามนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ หมุนได้ไหม หมุนได้รอบเลยนะแขนนะครับหมุนได้รอบเลย หมุนได้รอบนะฮะ ถ้าเล่นนานๆผมว่าหลวม <laughs> เอ้ใช่ใช่หลวมแน่นอนนะครับตอนนี้ยังแน่นๆอยู่เสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ นะครับแขนนะครับสามารถบิด ไปด้านหน้าด้านหลังได้นะฮะ นะครับแล้วก็ตัว ข้อแขน ยกได้90เซน นะครับมากกว่า90เซนด้วยนะ ประมาณ100องศาได้ นะครับ ยก90องศาไม่ใช่90เซนนะ <laughs> ต้องขออภัยนะครับหมุนได้ไหมได้นะ นี่หมุนได้รอบเลย นะครับหมุนได้รอบเลยตัวนี้นะครับ จอยเขาดีนะ ครับตัวแขนนะครับโอเคเลยเหมือนเบ่งกล้ามเบ่งอะไรเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงหัวต่อนะฮะหัวนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เนี่ยนะยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนอย่าเพิ่งหลุดออกมานะครับ หัว ปรับขึ้นปรับลงได้หมุนซ้ายขวาได้ ครับประมาณนี้นะฮะ คอสามารถงอได้ งอได้เยอะก็จัดท่าจัดทางได้เยอะนะ พวกนี้จะดีนะครับ นะฮะตัวหน้าอกนะหน้าอกหมุนได้นะครับ หมุนได้รอบเลย หมุนได้รอบเลยนะตัวนี้ นะครับแต่เขาไม่หมุนกันหมุนก็ประมาณนี้ก็พอนะอันนี้หลุดง่ายจริงๆ <laughs> นะครับ หมุนได้นะครับ นะจับแน่นๆนะ นะ หมุนได้นะครับ เอวหมุนได้รอบเลย รอบเลยนะรอบตัวเลยนะครับนี่รอบตัวเลยหมุนรอบ หมุนได้รอบเลยนะเอวนะครับ โค้งได้ไหมก้มนะก้มได้นะครับก้ม นี่ก้มได้นะ ครับ ผมหลุดบ่อยเหลือเกิน นะครับขา นะครับขามีเฟือง ถ่างได้สุดเท่านี้นะฮะ ติดผ้านะครับ ยกไปหน้าได้ไหมนะฮะ ได้นะครับแต่ติดผ้าหน่อย นะครับ งอได้ไหมฮะ งอได้แค่นี้ โอเคเลยนะครับผมว่าสวยเลย สวยงามนะครับ ฝ่าเท้า นะครับก็หมุนได้ หมุนได้รอบนะครับฝ่าเท้าหมุนได้รอบเลยนะครับงอขึ้นงอลงได้ นะ งอ ได้ส่วนหนึ่งใช้เหล็กนะเป็นตัวล็อกนะครับตัวนี้ ใช้เหล็ก ฝ่าเท้านะครับ งอได้ไหมผมว่างอลงไม่ได้นะ งอขึ้นได้เลยต้องใช้สองมือนี่ นะครับ ประมาณหนึ่งนะ ในส่วนของ กระโปรง กระโปรงก็เป็นแบบพลาสติกอ่อน อ่อนยกตัวนี้ได้ นะครับ ยกได้นะครับกระโปรง นะไปด้านหลังได้ไหมลืม ได้นะครับด้านหลังไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ รายละเอียดของกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ กล้ามเนื้อรอยเดี๋ยวนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนมือนะรายละเอียดเป็นไงครับ สวยนะ ทำมาสวยเลยนะครับ แต่มีสีติดเหลืองหน่อยนะครับ ติดตรงนี้สีมีติดเหลืองหน่อยๆนะฮะ ครับสีสันดูแบบโอ้เหมือนกล้ามเนื้อคนจริงๆเลยนะฮะ นะครับด้านหน้าด้านหลังเนาะ นะครับ ตัวไอ้พัดอันนี้เป็นตัวผ้านะเป็นพลาสติก อ่อนๆปรับได้นะครับ ขาแขนโอ้โหผมว่าโอเคเลย ได้เลยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหน้ากันนะอยากให้เปลี่ยนหน้าเหลือเกิน <laughs> เพราะว่าหลุดบ่อยนี่ถอดออกได้เลยนะฮะ นะครับลองเปลี่ยนหน้าดูนะฮะ เป็นหน้าแบบยิ้มแบบมีเจ้าเล่ห์ ยิ้มแบบมีเจ้าเล่ห์เล่ห์กล นะครับเดี๋ยวใส่ให้ครบก่อนนี่ โอ้โหหล่อเลย นะครับ หล่อเลยฮะ ถ้าเป็นสีทองนี่เป็นโงกุลเลยนะ <laughs> นะครับ เปลี่ยนหน้านะครับ เดี๋ยวอีกหน้าหนึ่ง ลองอีกหน้าหนึ่งลองให้ครบเลย มีอยู่3หน้า เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ หัวหน้านี้หล่อเลย สวยนะ น่าเก็บน่าสะสมมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูมือนะครับมือนี่จะเปลี่ยน นะยังไงนะครับเดี๋ยวยืนดีๆกัน ยืนหล่อๆกัน มือนะครับ วิธีการถอดนะครับดึงตัวนี้เลยเนี่ย ดึงตรงนี้เลย นะครับ นี่ นะครับมันจะเป็นตัวบอลไม่ใช่บอลจอยนะเป็นแกนเหมือนแกนยึดคอ นะครับ เอามือแบบ บีบแล้วกันนะ มือแบบบีบคอนะครับ อีกข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่ง ตอนนี้ยังแน่นอยู่ <laughs> ต่อไปอาจจะไม่แน่น <laughs> ถ้าขยับบ่อย นะครับ โอเค นี่ อาจจะจัดท่าจัดทาง นะครับ ยืนเท่ๆจัดท่าจัดทาง นี่ฮะ ผมว่าสวยอะ สวยเลยนะครับ ก็ท่าทางนะครับก็เหมือนกับเนี่ยฮะ นะครับเหมือน จัดท่าจัดทางนะครับ ให้เล่นนะครับ ลืมไปฮะ ยังมีคู่มือ <laughs> คู่มือนะครับ อันนี้ก็เป็นไอ้รุ่นของมัน คู่มือนะครับเป็นคู่มือแบบ แค่นี้ คู่มือนะครับก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนหน้านี่ วิธีการนะครับ มือ นะฮะแล้วก็ ถ้าสามารถยกได้ครับคู่มือ นะครับ ตัวนี้ก็ผมให้คะแนนนะครับอยู่ที่ถ้าไม่ติดตรงสีเหลืองนิดนึงนะ อยู่ที่8 เต็ม 10นะครับ ที่ให้8เต็ม 10นะครับเพราะว่าอุปกรณ์มันมีน้อยแล้วก็ขาตั้งไม่มี <laughs> คือติดตรงอุปกรณ์แต่ว่าโครงสร้างหุ่นอะไรบ้างโอ้โห มันได้อะนะครับถึงจะมีรอยตรงนี้นิดนึงเห็นไหม รอยในส่วนของเขาทำมาไม่ดีต้องไปเจีย นะครับ เหมือนเขาตัดพลาสติกมาไม่ดีอะนะครับแล้วก็มีรอยตรงนี้ตรงแขน นะ มีติดเหลืองหน่อยนะครับก็8เต็ม10นะครับ โดยรวมนะครับ ตั้งโชว์นี่ โอ้โห กับดักกับตัวโงกุลนี่ผมว่าไอ้ตัวนี้เท่กว่าด้วยนะ ไปย้อมผมเป็นสีเหลืองเนี่ยเป็นโงกุลได้เลย <laughs> ตัวนี้นะครับ ครับก็คลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้ผมซื้อใน Facebook นะครับไม่ได้ซื้อใน Lazada หรือShopee นะครับเพราะว่าตัวนี้ Lazada Shopee ตอนจัดงานนี่อยู่ที่750ตอนนี้ก็โอ้ขึ้นแล้วครับ นะฮะ หรือมันจะมีช่วงนะครับช่วงที่เขาขายเนี่ย คือกดเอาไว้ก่อนเลยนะตัวเนี้ยกด ลิงก์เอาไว้ก่อนเลยพอมันมาปุ๊บเราก็ซื้อเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่ สวยคุ้มน่าซื้อนะครับตัวนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับมีอะไรสอบถามก็สอบถามได้เลยนะครับในส่วนของ โครงสร้างเป็นยังไงหักง่ายงอง่ายไหมนะครับผมก็ย้ำนิดนึงนะครับว่าตัวนี้นะมาแรกๆแน่นเปี้ย ถ้าหมุนไปเรื่อยๆหลวมแน่นอนครับทั้งมือทั้ง แขนนะครับทั้งมือทั้งแขนนี่หลวมเลยถ้าขานี่ก็ ยังมีตัวล็อกมีเดือยล็อกอยู่ตัวนี้ก็จะเป็นแกนธรรมดานะครับตัวนี้ หมุนบ่อยๆหลวมแน่นอนนะครับตั้งโชว์เฉยๆโอเคเลยผ่าน นะครับครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ